สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนัก ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ทึบหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีพระเมตตาประทานทุนในมูลนิธิคุณพุ่ม สนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในจังหวัดจันทบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มุมพิลึก เจ้าอาวาสวัดวัดดังเมืองจันทร์ใช้เมรุหลังเก่าสร้างเป็นกุฏิพระไว้จำวัด เผยต้องการปลีกวิเวกทำสมาธิ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีพระเมตตาประทานทุนในมูลนิธิคุณพุ่ม สนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในจังหวัดจันทบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายก้านรงค์พงษ์เจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มอบทุนในมูลนิธิคุณพุ่ม สนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในจังหวัดจันทบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสอง ทุน และทุนสนับสนุนเพิ่มเติมจำนวน สอง ทุน รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาทเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพของเด็กออทิสติก และเด็กพิการในด้านต่างๆ ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในระดับหนึ่ง และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในการดูแลเด็กออทิสติก และเด็กพิการ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการดูแลเด็กปกติธรรมดาทั่วไปค่ะ ข่าวต่อไปค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี มอบวุฒิบัตรตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ที่เข้ารับการฝึกเสริมทักษะการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ตามพระราชบัญญัติการชุมชนสาธารณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้การควบคุมฝูงชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของสังคมค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี มอบวุฒิบัตรให้กับตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ที่เข้ารับการฝึกเสริมทักษะการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ตามพระราชบัญญัติการชุมชนสาธารณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พร้อมทั้งกล่าวปิดโครงการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจ เพื่อพัฒนาทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการชุมชนสาธารณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อให้การควบคุมฝูงชนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาของสังคม โดยพระราชบัญญัติการชุมชนสาธารณะ พศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ เป็นข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชน ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย พระราชบัญญัติดังกล่าวมีการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ ตลอดจนเงื่อนไขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการชุมชน ซึ่งสภาพการปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตการชุมนุมประท้วง มีลักษณะเป็นเครือข่ายองค์กร มีการพัฒนารูปแบบวิธีการในการชุมนุม โดยใช้อาวุธเด็กสตรีผู้สูงอายุเข้ามาเป็นแนวร่วมในการชุมนุมมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้มีความยากลำบากในการเข้าควบคุมสถานการณ์การชุมนุมมากยิ่งขึ้นค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ มุมพิลึกเจ้าอาวาสวัด วัดดังเมืองจันทร์ ใช้เมรุหลังเก่าสร้างเป็นกุฏิพระไว้จำวัด เผยต้องการปลีกวิเวกทำสมาธิค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังวัดสะพานเลือก ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลังมีชาวบ้านล่ำลือกันว่าเจ้าอาวาสใช้เมรุหลังเก่า ดัดแปลงสร้างเป็นกุฏิพระไว้สำหรับจำวัด เผยต้องการปลีกวิเวกทำสมาธิค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงได้พบกับพระอาจารย์สุทัพสุเมโท เจ้าอาวาสวัดสะพานเลือก ได้พาไปเยี่ยมชมกุฏิพระที่ชาวบ้านกล่าวถึง โดยพบว่าเป็นเมรุหลังเก่าที่ถูกสร้างไว้บริเวณหลังวัด ได้ติดป้ายไว้ที่ด้านหน้าว่าศาลาสัจเที่ยงธรรม โครงสร้างมีสภาพสมบูรณ์ มีการดัดแปลงต่อเติมพื้นที่ส่วนหน้าเมรุ ที่เมื่อก่อนใช้เป็นที่ตั้งศพให้ญาติได้วางดอกไม้จันทร์ ให้เป็นสถานที่ประกอบกิจสงฆ์ มีต่างไม้วางอยู่หน้าประตูเผาศพ พื้นปูนและบันได ทำการปูกระเบื้องสีน้ำตาลขึ้นใหม่ พร้อมนำไม้ฉลุลวดลายสวยงามมากั้นเป็นระเบียงทั้งสี่ด้าน เสาเมรุถูกประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องลายอิฐ และโคมไฟแสงส่องสว่างค่ะ พร้อมติดหิ้งประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิไว้เหนือประตูเผาศพ ส่วนด้านข้างเตาเผาศพได้กั้นไว้เป็นห้อง นำเตียงมาวางไว้ใช้สำหรับจำวัด ส่วนด้านหลังเมรุที่เคยใช้เป็นห้องเก็บของได้ดัดแปลงสร้างเป็นห้องน้ำขึ้นมาแทนที่ พร้อมทั้งทาสีโดยรอบศาลาและปล่องเมรุเพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ พระอาจารย์สุทัพสุเมโทเจ้าอาวาสวัดสะพานเลือก เปิดเผยถึงสาเหตุที่ใช้เมรุมาดัดแปลงสภาพ สร้างเป็นกุฏิไว้เป็นที่พักจำพรรษา เพราะว่าตนเองนิสัยชอบสันโดษ ชอบปลีกวิเวกนั่งสมาธิบำเพ็ญธรรม เมื่อเห็นเมรุหลังเก่าซึ่งได้ถูกทิ้งขว้างไม่ได้ใช้งาน เห็นว่าบริเวณดังกล่าวเงียบสงบดี ประกอบกับทางวัดได้สร้างเมรุหลังใหม่ขึ้นมา จึงได้ปรึกษาญาติโยม เพื่อจะใช้เมรุร้างเป็นกุฏิพักจำพรรษาค่ะ แม้ว่าจะถูกญาติโยมทัดทานเพียงใด พระอาจารย์ก็ไม่ยอม ต่อมาได้ทำการต่อเติมชายคาออกมาทั้งสามด้าน ด้วยฝีมือของท่านเอง และญาติโยมได้มาช่วยกันต่อเติมจนแล้วเสร็จ โดยพระอาจารย์จะนอนพักบริเวณด้านประตูศพทั้งสองประตู บางครั้งก็จะเข้าไปนั่งสมาธิและศึกษาพระบาลีห้องด้านข้างเตาเผาศพค่ะซึ่งมีขนาดตัวนอนได้พอดีเพียงคนเดียว นอกจากนี้พระอาจารย์ได้กล่าวอีกว่าได้จัดบริเวณด้านล่างไว้ต้อนรับแขกแบบเรียบง่ายและจัดเป็นสถานที่ให้ญาติโยมได้มานั่งสมาธิบำเพ็ญธรรมกันเป็นประจำ ถามชีวิตที่ผ่านมาพระอาจารย์กล่าวว่าตนเองชอบงานด้านศิลปะซึ่งภายในบริเวณโดยทั่วไปท่านจะวาดภาพพุทธประวัติตามศาลาต่างๆไว้ให้ญาติโยมได้ศึกษา พระอาจารย์กล่าวอีกว่าสีที่ใช้จะใช้เหมือนสีจีวรดูแล้วไม่ฉูดฉาดตาเรียบง่ายสวยงามใครเห็นจะเกิดความประทับใจและยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวัดและพระสงฆ์ทั่วไป อย่ามีความโลภกับวัตถุมากจนเกินไปสิ่งไหนที่เราน่าจะเข้าปรับปรุงได้ก็สมควรทำพร้อมกันนี้พระอาจารย์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่ากุฏิเมรุหลังนี้จะพักจนกว่าจะมรณภาพและเป็นสถานที่เผาตนเองอีกด้วยและถ้าญาติโยมสนใจจะตามอาตมาไปด้วยก็ได้ไม่ห้ามแต่อย่างใดค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ ประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง นายธงชัยสุภีโพรองประธานสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง เปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้างสมัยวิสามัญ สมัยที่สาม ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ได้เสนอยติการพิจารณาให้ความเห็นชอบ อนุมัติการกันเงินงบประมาณรายจ่ายสำหรับปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พร้อมกันนี้ได้มีการคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง เพื่อดำรงตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองท่าช้าง เพื่อทำหน้าที่ในการจัดทำร่างแผนพัฒนา การกำหนดแนวทางการพัฒนาท้องถิ่น โดยมติในที่ประชุมได้คัดเลือกนายพงเทพชีพสมุทร นายอนุชาเลาหวิทย์ และนายวัศวัฒน์นิธิทิติพลัตเป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองท่าช้าง และนายวิชิตพฤกษากุล นายเกรียงศักดิ์สนปั้น และนายสมชายผลพูน เป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลเมืองท่าช้างค่ะ ข่าวต่อไปต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลวังเพิ่มค่ะ เวลา สิบนาฬิกานายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยนายธวัชชัยจันทกิจ รองนายกเทศมนตรี นายสุวัฒน์มานะปัญญา ปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และผู้อำนวยการกอง ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น โดยนายศิลป์รัตนปัญญา นายกเทศมนตรีตำบลวังเพิ่ม พร้อมคณะได้เดินทางมาศึกษาการบริหารจัดการงานด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองท่าช้าง พร้อมทั้งชมการล้างถังขยะ เยี่ยมผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินที่นอนพักรักษาตัวที่เทศบาลเมืองท่าช้างค่ะ และเยี่ยมชมศูนย์ส่งเสริมสุขภาพฟิตเนส เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการบริหารงานซึ่งกันและกัน ซึ่งจะสามารถนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านบริเวณประเทศพม่าและลาว ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อย ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจาย อันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายน ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นและเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ พบกับดิฉันนางสาวจามิกรแทนนิกรและทีมข่าว My News ได้ใหม่ทั้งช่อง My Cable ที วี เก้าสิบ ช่องชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพเปาโลนครทรงสุวรรณ อายุ ห้าสิบแปด ปี ณ อาคารสันติสุขวัดโรมันคาทอลิก วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที พิธีมิสซา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที วจนะพิธีกรรม วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที พิธีมิสซา วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา พิธีมิสซาปลงศพ เสร็จพิธีเคลื่อนศพไปยังสุสานวัดโรมันคาทอลิก มารดาภรรยาน้องและญาติเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่มาร่วมงานและขอเชิญร่วมพิธีฝังศพ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนักฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ทึบหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ